สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากที่ สาวน้อยลำเพลินโชว์ เสร็จไปครับ เข้ามาอีกแล้ว ทีนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เตรียมตัว บักยางไว้เลยครับ เพื่อบ่ให้เกิดการผิดพลาด เข้ามาที่สำนักงานชอช้างมิวสิคครับด้านหลังผมเป็น สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รถลำโพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาแล้วหนึ่งคัน นะครับอันนี้เป็นลำเพลินโชว์ เสร็จแล้วครับ โอ้หลายคนปานนี้เป็นตาม่วนอยู่เห็นงานนะ <laughs> มันมีหม่องเลี้ยวนะ เก็บสีไม่เบิดเลยดิ ที่ขาดเสียไม่ได้คือแนวเสียครับ เสียเสียเสียเบิดปียังสาดขาดจากเทเลบุญนะ ทีมงานมาตรฐานครับ สุดยอดอีก เขาเดี๋ยวเลี้ยวบททุกคันแล้ว อีกบ่หลายคัน อีกล้ออะไรเหลืออีก2 คันพอดี เตรียมตัวที่หัวปียังที่ บ่มีพลาดแน่นอน ให้มันสุปีมีแต่ไฟรุ่นดัก ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นตา ภูมิใจนำทีมงานครับ ใช้งานมาแล้ว บ่มีแตกมีห้าวครับแน่นอนอีหลีไม้เชื่อม โครงสร้างครับ เบามาตรฐานดีป่ะมีห้องระดับน้ำป่ะ เวลาเขาจอด กลางลำโพงก็ต้องเบิ่งอันนี้นะมันบ่ครับเนี่ย
ใช่ครับ เวลาตั้งขา เวลาตั้งขาดู
ตั้งตีนสร้าง
ซ้ายขวา
บ่มีเป็นหยังเลยโครงสร้างบางอย่างแข็งแรงเลยนะแน่นอนเลยปะ <laughs> มันเป็นสีน้ำธรรมดาดีครับเป็นสีรุ่นพิเศษต่างหาก
เป็นสี เคลือบเงาธรรมดานะครับ
สีน้ำไอ้สีน้ำมันธรรมดาเนี่ย
นะ
ตากระทิงไหม มันก็กินดีใช่ปะ เพราะว่ามันจับดีไหม
มันแห้งเร็วครับแห้งน้ำกลนเลย
นี่ไหมเบิ่งมันเวลาเราหูดไปมันเบิ่งว่ามัน หนาดีพร้อมเด้น่ะ ไหม จังซี่ไหมบ่เป็นตาลำไรมันบ่ ท้าไปแล้วหล่อนน้ำก้นเลยที่ <laughs> นี่เก็บมันน้ำมาเก็บมาเลี้ยงอีกอะ เก็บรายละเอียดครับจากน้อยก็คราวเดียวก็เปิดวงอีกแล้ว ก่อนออกพรรษาเปิดวงแล้วอ่อนทัวแล้ว ทีมงานพร้อมเช็คระบบ ไว้ท่า ออกพรรษาจวดต่อ แข็งแรงดีเนาะ เป็นตา บิดเป็นตาหักยามน้ำรถเล่นเนาะบ่เป็นหยังไหม บ่มีห้อยแตกห้อยเห่าเลยดีเลยปะ
เอาใส่ไปเทนั่นใส่หน่อยเดียวนึงมันคือ จางว่ะ
สี ไหลว่ะ ใส่เครื่องสี
เอาเข้ามาใส่สีบักลายเลย บ่แม่นหรอ
ยางมารถแห่ก่อน ชบาแก้วนะบางนี้ในการกล้วย จอดไปก่อนช่วงนี้พักผ่อนพักยาง เก็บสีครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดต่างๆ เพื่อ ความสวยงาม บ่ให้เก่าเศร้าหมองครับ เป็นคือจังฝนสิลิ้นนั่นแหละแม่นบ่ฮะ <laughs> เหือนมันออกฮ้อนซิเนี่ยเป็นยุบยุบยิบอยู่ไหมคือจังฝนเม็ดน้อยๆลงมาเนี่ย โอ้ยลงกับบ่มีดอกพวกเราขี้ฟ้าเปลี่ยนหมดแล้ว มีแต่ก้อนดำๆบางนี้เนี่ยไปอีกแล้ว มีแต่ลมแรงไหม ทีมงานคุณภาพครับ มาหลายคนยังสี่เป็นตาอุ่นใจอยู่ เฮ็ดหยังก็เป็นตาแล้วไหม
อยู่ข้างในก็หลายคนแล้วก็เลย ออกมาเฮ็ดอันอื่นให้มันแล้ว
เฮ็ดท่ากันมาดิ
แม่นครับ
อยู่นำกันก็ อุ้มลุ่มกันอยู่หั่นแหละ บ่แล้วเป็น
ปีนี้ยังว่าใครคนอยู่หลายปีที่แล้วติโอ้ยผม
งานหลายกว่าคน
เกิด
แม่นบ่
แม่นครับเอาจนบ่ทัน ไฟไหม้ก้นที่บัดนี้ลามดากบัดนี้
บัดนี้มันเป็นปีเฮ็ดอันนี้ซะมันบ่โครงสร้างมันบ่นะ
แม่นครับปีที่แล้วยังเฮ็ดโครงสร้างโครงสร้าง
อันนี้ยังว่ามันแล้วบ่แล้วได้เป็นโคโมแล้วเรามาเก็บรายละเอียดซื่อมัน
ก็เลยไล่เก็บ
บ่หนักปานใด จังเสียมันค่อยบ่เมื่อยเฮ็ดงานน่ะคันจังปีกายนี่เมื่อยนำพวกเจ้าอยู่ <laughs> จักอีหยังอยู่ไสจักเหล็กอยู่ไสจักอีหยังอยู่ไสเนาะ
แม่นครับ รถก็ได้ต่อใหม่ประกอบใหม่โอ้ย
ทีมงาน เพิ่นสามัคคีกันดีครับสุดยอดหลายคนแบบนี้เป็นตาแล้วไง ไม่ว่าสิเป็นงานโครงสร้างงานเก็บตู้ลำโพง พู้นล่ะบางคนเฮ็ดงานลำโพงครับเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งอีก สู้ๆครับมื้อนี้ ถือว่าแดดร่มลมตกนิดหน่อยอยู่ <laughs> คันบักจ้าจ้าเนี่ยโอ้ยอมรถคันตากแดดอะ แดดฮ้อน ท่านได้เลี้ยวไปจากคันแล้วบ่ครับหรือรออะไรของอยู่
เอาไปกลับไปขั้นหนึ่งแล้วครับ
จบไปคันนึงแล้วครับ
โอ้จบไปแล้วหนึ่งคันเนียนด้วยล่ะคันคนหลายมันดีสิวะ มั่งของมั่งอย่างเอาไว้ปึ๊บปั๊บเข้าเดียว ถ้าบ่รออะไรถ้าบ่รอสิ่งรอของนี่ห่วยบ่แม่นไปแล้วฮอดสองมื้อนะ <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้เอา บรรยากาศมัน ทำความสะอาดโครงสร้างรถลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ บรรยากาศในเบื้องน้ำกันครับ ครับ